โอเคครับกับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับเกมนี้ Way of Kilen นะครับผม มา ไปต่อครับมีทุนมา 1,000 นะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ หมดเทศกาลสงกรานต์แล้วบอกเลย รถไม่ติดแล้ว ผมเล่นจนขาไหม้อะคนดู เพราะว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นไงจนแบบโอ้โห กลับมาถึงบ้านนะไงนะแข้งดูนี่มันเป็นรอยไหม้เลยอะ ท่อรถผมอยู่ตรงนั้นพอดี ไป ไหลไป สวยมีไม้เชื่อมโอ้โหเอาเรื่อง ต้อนรับ หลังจากเทศกาลแบบอบอุ่นมา big win 1ดอกก่อนเลย963สวยๆครับ ไปเรื่อยนะคนดู จนกว่าจะเข้า free game ถ้าเข้า free game ได้นี่แจ่มเลย แต่ free game เกมเนี้ย บอกตรงว่าต้องใช้ scatter ค่อนข้างที่จะเยอะ สัก5ตัว6ตัวกำลังดี ไม่ใช่กำลังดีกำลังเยี่ยมยอดเลย มันจะการันตีกำไรของเราได้เลยเว้ยไหล เฮ้ มาว่ะ big win ดอกที่2สวยจริงๆ ไปฮะไปต่อ เราจะไม่ปรับ bet นะ กิเลนนะมันไหลนอกมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคนดูนะเพราะว่าใน free game มันจะไม่ค่อยชอบมันไม่ค่อยชอบไหลอ่ะ ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันเหมือนกันนะ ร่างกายเหมือนไปโดนกระทืบมาเลยคนดูตอนนี้เจ็บตัวไปหมดเลย ไม่อยากขยับตัว โอ้เอ้ยขาดตัวเดียวโอ้ยกำลังจะแบบดีใจเลย มาเปล่ามาสวยแล้วไหลด้วยเคแถวหนึ่งไป ไม่มาว่ะโอเคได้ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน ขอตัวคูณหนึ่ง โอ้โหรอบหมุนโอเครอบหมุนให้รอบหนึ่ง คูณ6ไม่ใช่คูณ6คูณ4 6หมุนลุย ถ้าแบบเนี้ยต้องมี scatter ลงสักตัวหนึ่งเพื่อเพิ่มรอบหมุนมาดู แล้วมันถึงจะรอด ไหลไป สวย คิวแถว3เพื่อเก็บตัวคูณยังไม่มาโอเคเอ้ยคูณ13ละ มีแววมาดีแล้วเนี่ย สวยครับ ไหลไหมไม่ไหล มาว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหมดแรง อะไรครับเนี่ย ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ มันหลุดอะไร เอามาต่อคุณดู เมื่อกี้มันเด้งหลุดไปนะ เริ่มมีแววไม่ดีแล้ว ผมว่าเปิดนี้น่าจะจบละ จบเพียงเท่านี้ เฮ้ย โอเค ดอกสุดท้ายจ่ายสวย เดี๋ยวเป็นตัวอะไร เค โอเค มีวายไหลต่อฮะ ก็เหรียญสวยงาม เรียบร้อยคนดู จบเจ้าไม่เล่าหรือฮะ ไหลต่อไหม ยัง โอเค เท่านี้ก็เพียงพอนะครับผม เท่านี้ก็เพียงพอ มาดูกำไรรวมกัน 535038 ลิ้นเป็นไรเนี่ย พูดผิดพูดถูกอยู่ โอเค คลิปนี้ก็กำไรเยอะมากนะคุณดูนะ เยอะมาก เพราะมันไหลนอกมาดีนะ แล้วก็เข้าฟรีเกมมันก็ยอมจ่ายด้วย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับ ผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ